สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากรัฐ Pennsylvania ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้ก็มาพบกันแล้วกับสาวตรังจากปากแจมนะคะ แล้วก็เปิดตัวกับเด็กตัดหญ้าหัวเรานะคะ มาแจกใจร่มยังแต่งตัวลอยอยู่เลยต่อเดียวมันเข้าพยากรณ์อากาศว่ามันมีพายุเข้าแล้วตึงกับฝนตกบาบ้านเก็บตัดหญ้าแล้วปึงรับจากงานในจุดก็จะได้เปลี่ยนตีแล้วตึงนู่นนะคะเลยแต่ตั้งลมลมมันเริ่มมาแล้วนั้นเดี๋ยวตั้งหญ้านบินไปอยู่กลางเรือนแล้ว แล้วว่าตัวเดียว ฝนตกหนักนะคะ และนี่นะคะเลยนะคะแต่นี้อันปอก็ว่าพยากรณ์ว่า ฝนที่ตกตีเจ็ดก็มันตกจริงอะไรตีเจ็ดอันพยากรณ์เขาแม่นนะคะแล้ววันนี้อันพายุเข้า นี่เลยนะคะต้องลมต้องฝนว่า แต่ว่าข้อดีของประเทศอเมริกานะเวลาฝนตกหนักๆปะเนียนพายุเข้ามันก็จะมีข้อความเตือนมาในโทรศัพท์นะคะว่าให้ระวังให้อยู่แต่ในเรือนและห้ามออกไปข้างนอกแล้วก็ระวังน้ำท่วมอะไรแบบนั้นเนี่ยแต่ว่าดีในการสื่อสารเทคโนโลยีของประเทศนี้มันดี ก็แต่ว่าบ้านเราเวอพยากรณ์อากาศไม่ใช่ต้องอาศัยเทคโนโลยีไรในเวอเล็กโนแม่ว่าอันตาหมดขึ้นตู้ปะนั้นต่อเดี๋ยวฝนตกแน่นอนก็เวอมันจริงอะไรแกไม่ใจใจเรดาร์ไรนี่แกใจแต่หน่วยตาแล้วแล้วตึงก็ว่าแม่นนี่คนโบราณนี่บ้านเรานี่กาปายุนี่ก็เล็กจำวันที่แล้วนะคะวันนี้ก็อากาศดีแล้วแล้วตึงก็วันนี้ก็มามาจวนมาตำมานี่นะคะมาวุ้งเหนียวตึงกำอ้วนนะไม่ใจยั่งเลยนะตึงหมายเลว่าวุ้งเหนียวปลือกันมาไม่อ้วน ตึงกันเนี่ยนะคะเอาน้ำร้อนนี่เลยปรุงกลักๆนะเอ่อเตะไปบนเหนียวแล้วก็ปิดฝาไว้สิบนาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เอามาเอามาล้างน้ำออกแล้วก็เหมือกเหมือกนี่ก็ซาวออกให้หมดนะคะพอล้างดีแล้วก็เติมน้ำลงไปเติมน้ำก็ว่าไอ้ต้วมเหนียวพอดีแล้วไม่ต้องมากแรงไอ้พอได้ต้วมแล้วก็เอาหัวพลาสติกน้ำมาคลุมไว้เอามาปิดไว้แล้วก็ทีนี้ก็เอาไปเข้าในไมโครเวฟตอนเด็กกันกดไปสามนาทีก่อนนะคะ เนี่ยเอามาใส่ไมโครเวฟแบบนี้แล้วนะ อ่ากดสามนาทีแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาออกมาแล้วก็เราก็กลับด้านเหนียวแล้วเอาบนขึ้นเอาบนลงล่างล่างขึ้นบนนี่แหละแล้วก็ทีนี้ก็ปิดปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็เอาพลาสติกอันเก่านั่นแหละก็ปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ไปในไมโครเวฟไม่แล้ว สามนาทีแล้ว แล้วก็ตาเหลวน้ำมันตามันออกมาปั่นปลื้นนะคะเนี่ยให้เลย อืม เนี่ยนะคะได้แล้วนะคะนี่สุกแล้ว นี่ อ่า สุกดี แต่บางคนก็ไม่ชอบแล้วก็ว่ามันมันเปียกอะนะแต่ว่ามาม่าวันนี้ก็วุ้งามนะ งามดีนะคะแต่ถ้าใครชอบแบบแองแองแกงแกงนั้นเราก็จะนึ่งกับอ้วนนะคะมันมันจะไม่เปียกเปียกแบบนี้แต่นี่ก็ไม่ใช่ว่าเปียกน่าเกลียดนี่กินกินดีนี่ นมดีนะคะ นมดีไม่เป็นไตไม่เป็นไร อืมนี่นะ อืมได้ละเบอร์เนาะ กาว่าอากาศดีนะคะก็ชวนกันกับโบเด็กนี่จ้องมานี่มาเล่นหลังเดินลาวนะคะก็เขาอยู่แต่แต่ในเรื่องนั้นมันเบื่อนะคะเด็กถึงมันไม่รู้ทำอะไรกันนั่นก็เลยก็แต่ตัวตัดชวนกันมาเล่นหลังเรือนลาว แล้วตึงไก่เคยกินอันนี้มั่ง ตึงตะเล่ นมปัง แล้วก็ใส่เหนียวลงไปแล้วก็ไอติมแล้วเล็กเอียดๆนั่นน่ะแม่มาจะให้กินแล้วนมปังเนี่ย แก ให้กินแต่กล้วยใส่กล้วยประวายได้กล้วยมันสามบาทตึงนมปังใส่ไอติมปันเนี้ยมันห้าบาทตึงลูกแกเจ๊คนตึงแกเลี้ยงไม่โดดแล้วตึงแกให้กินแต่กล้วยแกพยายามจักจวนนมนะว่ากินกล้วยถ้ากินกล้วยถ้าไม่ใช่ใจแล้วแกไหลกล้องเบียร์นะก็น่าเอ็นดูนี่แม่เรานะ แต่วังนี้ก็น่าว่ายังใกล้อยู่เลยแล้วแต่ก็ไม่รู้วันกี่บาทเลยนะวังนี้ไก่ยังเจอกินอยู่เลยใต้รถมาแล่มั่งนะคะถึงก็บอกมาแล่ที่หวานกี่บาทนะคะอยากเอ็นอยากกินนั่นแหละ กาว่าหลายก้องมาไม่ลูกจากนะคะแต่ว่ายังช็อกโกแลตในกระดาษลงไปช็อกโกแลตถึงกับตัวกับใจโรตัวได้ดอยได้ใจไปเปิดลินลินว่ามาม่าทำไมได้อันว่าจัดเกลือนออก ตึงลูกบ่าวเด่นเด่นเราก็จบเหนียวกินแต่เหนียวนะคะ ไอติมมันดูดเล่นนะแต่ว่าเหนียวในจวงเอาจวงเอา แล้วตึงก็ลองกินไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่รู้ใช้มันไม่ร่อยมันบ้านเราไม่รู้เพราะว่าขนมปังมันเค็มหรือว่ามันไอติมมันหวานเกินบอกไม่ถูกกันค่ะแต่บ้านเรามันหรอยว่านี่ กาวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะกับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะตั้งเพจใน Facebook แล้วก็ใน YouTube กันนะคะขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ช่วยกันติดตามช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขออนุญาตไปล้างถ้วยแกงก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Rabbits like to eat carrots?